ข้าวจ้าวสายพันธุ์ใหม่ที่มาแรงที่สุดคือ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับน้องชมพู่จากช่องแฮปปี้การเกษตร แชลแนล ค่ะมื้อนี้น้องชมพู่สิพามาเบิงข้าวสายพันธุ์ใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ไม่ใหญ่ยาวอายุร้อยห้ามื้อค่ะ ไปชมกันเลยเด้อค่ะ ตอนนี้อายุเขาได้ยี่สิบห้ามื้อค่ะ ตัวนี้สิเป็นข้าวมาใหม่ค่ะ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดค่ะ นั่นก็คือ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ร้อยห้ามื้อค่ะ ตัวนี้สิเป็นพื้นแข็งค่ะ ข้าวเจ้านาปังพื้นแข็ง มีลักษณะแข็งใหญ่ยาวค่ะสิได้ผลผลิตดีค่ะสิได้หนึ่งตันขึ้นไปต่อหนึ่งไร่เด้อค่ะ เดี๋ยวน้องชมพู่สิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกันเลยเด้อค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ช่อง แฮปปี้ การเกษตร แชลแนล แล้วก็ Facebook แฟนเพจ แฮปปี้ การเกษตร แชลแนล ค่ะ ติดต่อเขามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ค่ะมื้อนี้น้องชมพู่กสิขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ